ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันนะคะว่าครูตาลมีสอนอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการที่จะเปิดร้านซูชิแล้วคุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องซื้ออุปกรณ์อะไรบ้าง ซื้อวัตถุดิบที่ไหนนะคะ ตรงนี้นะคะครูตาลมีเตรียมไว้ให้ทุกคนแล้ว คุณเอาตรงนี้ไปใช้ได้เลย โดยที่คุณไม่ต้องเสียเวลาคิด ส่วนต่อมานะคะ เราจะได้เรียนรู้ขบวนการแล้วก็สูตรของการทำน้ำปรุงข้าวซูชินะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นหัวใจหลักสำคัญของการทำซูชิเลยนะคะ คุณจะได้เรียนรู้ตั้งแต่การทำยังไงเพื่อที่จะทำให้น้ำปรุงข้าวของเรานะคะ มีรสชาติอร่อยแล้วก็ถูกปากคนไทยมากที่สุดค่ะ เคล็ดลับทำยังไงให้เรามีลูกค้าประจำมีลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำนะคะ ก็คือสูตรของการทำซอสเทอริยากิ ซึ่งสูตรนี้นะคะก็จะเป็นสูตรที่จะทำให้ร้านเรานะคะ มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง คุณจะได้เรียนรู้นะคะ การทำซอสพริกปรุงรส spicy แบบประหยัดต้นทุน ซึ่งตรงนี้นะคะ คุณสามารถที่จะนำไปแตกยอดทำหน้าซูชิได้หลากหลาย แล้วก็ทำให้คุณสามารถมีกำไรเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ แล้วคุณก็จะได้เทคนิคของการทำซูชิแบบต่างๆ มากกว่า 30 หน้าแบบง่ายๆ แล้วก็ไม่ยุ่งยาก นอกจากนั้นนะคะครูตาลยังมีโบนัสพิเศษแถมให้กับนักเรียนในคอร์สนี้นะคะ คุณจะได้รับสูตรการทำแซลมอนดองทำน้ำดองยังไงนะคะ ให้มีรสชาติที่กลมกล่อมอร่อยลงตัวแล้วก็ปลาไม่คาว คุณจะได้สูตรของการทำกุ้งดองโชยุทำยังไงให้กุ้งของคุณนะคะ นุ่มเด้งกรอบไม่เหมือนใคร ที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะคะ คุณจะได้สูตรของการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บจัดจ้าน พร้อมวิธีการเก็บรักษาซีฟู้ด คุณจะเก็บรักษาซีฟู้ดยังไง ให้สีเขียวสดอยู่ได้นานแล้วก็รสชาติไม่เปลี่ยน ทั้งหมดนี้นะคะจะรวมอยู่ในคอร์สนี้หมดแล้ว ในราคาเพียง 5,990 บาท แต่วันนี้นะคะครูตาลอยากจะให้ทุกคนนำคอร์สนี้ไปสร้างอาชีพสร้างรายได้กันได้จริง ๆ ในราคาเพียง 2,990 บาท แต่สำหรับยุคโควิดแบบนี้นะคะครูตาลเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยยังลำบากอยู่ครูตาลอยากจะให้ทุกคนเนี่ยสามารถนำคอร์สนี้ไปสร้างอาชีพสร้างรายได้กันได้จริง ๆสำหรับ 100 ท่านแรกนะคะ ที่สนใจจริง ๆครูตาลจะให้ในราคาเพียง 990 บาท 100 ท่านแรกเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลาสค่ะ สวัสดีค่ะ